ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องบ่าวภู กะน้องพิมพ์ ชาแนลนะฮะ วันนี้นะครับ วันที่สุดท้ายนะครับ งานนะก็จะได้หยุดปีใหม่นะครับ วันนี้นะครับค่อนข้างที่จะครึ้มนะฮะ ไม่มีแดดเลยนะครับ อากาศก็เย็นนะครับ น่าจะได้กลับเลย เพราะว่าดูแล้วลักษณะแล้วนะครับ นะ วันนี้ก็ร่อนนะครับ ได้ทั้งหมดนะครับ 14 ถุงนะครับ 14 15 ถุงนะครับ 15 ถุงนะครับ มาดูกันว่าถุงแรกนะครับจะขายได้ที่ไหนนะฮะ แล้วก็ถุงสุดท้ายนะครับ ทั้งหมดทั้งมวล 15 ถุงนะ จะขายได้ไหมนะครับ วันนี้เราก็จะไปทางหนองบัวลำภูกันนะครับ <laughs> ก็จะมีอีกทางหนึ่งเนาะนะครับ เราไปทางโน้นนะครับ ไปทางหนองใสนะ หรืออะไรต่างๆ มาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็หัวหน้าก็กำลังตามหาแบตอยู่นะครับผม หาหยัง หาไฟเนาะ ครับ อากาศก็เย็นนะครับผม เย็นลมว่อยๆ เลยนะฮะ ไม่รู้ว่าจะขายได้ไหมวันนี้นะครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเนาะนะฮะ FC สนใจเนาะนะครับ ก็สั่งมาได้นะนะครับ ยังไม่ได้สักถุงเลยนะครับผม เป็นหวัดด้วยนะฮะ น้ำมูกไหล ไหลเป็นรอยด้วย ก็มาอยู่บ้านโนนตาลเนาะนะ FC นะครับ ตอนนี้เราก็ขายได้ประมาณ 6 ถึง 7 ถุงนะครับ เราก็เหลือประมาณ ขายได้ 10 กว่าถุงแล้วแหละนะครับ ก็ใกล้จะหมดแล้วนะฮะ ก็ฝากด้วยเนาะ ฝากให้กำลังใจพวกเรา ผมและหัวหน้าด้วยนะครับ FC ก็เหลือประมาณ 5 ถุงนะครับ ให้ดูบรรยากาศ ให้ดูบรรยากาศบ้านโนนตาลเนาะนะฮะ ก็จะบ้านๆ เนี่ยแหละนะฮะ พวกเราก็จะไปเร่ขายเรื่อยๆ นะครับ จนกว่าจะหมดนั่นแหละนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ มากับหัวหน้านะครับผม
ไฟ
นะฮะ อันนี้ก็เป็นทุ่งนาเนาะ ไปนะก็จะไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับผม นี่นะครับ บ้าน